อรุณสวัสดิ์ชาว biker ทุกคนนะครับ สวัสดีไปยัง FC MotoGP ฮะ เจอกันกับผมเดี๋ยวเช่นเคยในรูปแบบของพอดแคสต์นะครับอัดคลิปอยู่ตอนนี้ก็ประมาณ 6:30 พอดีนะฮะ กว่าทุกคนจะได้รับฟังคลิปนี้ก็คงจะสายๆเหมือนเดิมนะครับ ประมาณ 10 โมงเช่นเคยเนาะวันนี้อากาศสดชื่นแจ่มใสเลยครับ รู้สึกว่าแดดเนี่ยจะน่าจะแรงนะ เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มที่จะส่องแสงมาเต็มที่นะครับ ฝนไม่มาแต่เมื่อคืนก็เย็นสบายดีเหลือเกินนะฮะทุกคนอ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับ หยิบยกบทสัมภาษณ์ของทางนักแข่งชื่อดังตามจริงบอกไว้ก่อนเลยนะว่าไม่ได้เอามาในทุกคนนะฮะเอาตามที่ผมพอที่จะสะดวกที่จะรวบรัดตัดตอนมาฝากทุกคนกันนะครับใครที่ผมไม่ได้กล่าวถึงก็ขออภัยกันนะย้ำนะครับในวันนี้จะเป็นการฝึกซ้อมวันแรกนะครับรอบ FP1 ก็จะมาในช่วงบ่ายๆเช็คโปรแกรมตารางเวลาแข่งขันกันได้นะครับหรือจะเช็คตามที่ผมขึ้นให้ดูตอนนี้ก็ได้นะฮะช่องทางการรับชมนะครับก็เป็นสโปทีวีไม่1ก็2แล้วฮะส่วน PPTV HD 36 เขาจะถ่ายทอดแค่การแข่งขันนะครับก็คงจะเป็น Moto2 นั่นแหละประมาณสัก5โมงนะครับ5โมงเย็นเป็นต้นไปในวันอาทิตย์นะครับต่อเนื่องกันไปเนาะนะครับเดี๋ยวพูดถึง2นักแข่งนะครับที่เป็นเจ้าบ้านเจ้าภาพกันก่อนดีกว่าเพราะว่านี่คือ Le Mans นี่คือฝรั่งเศสนะครับดังนั้นก็จะต้องเป็นควาตาราโรกับยอานซาโก้ครับ ในส่วนของฟาบิโอ ควาตาราโรนะครับบอกว่ายังไงกันบ้างนะครับ บอกว่านะครับโดยปกติแล้วเรื่องของความเร็วเนี่ยมันก็เป็นข้อได้เปรียบเสมอล่ะ แต่ผมคิดว่าการเพิ่มความเร็วสูงสุดในยามาฮ่าเนี่ยมันก็ทำให้เราสูญเสียจุดแข็งอื่นๆของเราไปมากเช่นกัน ผมคิดว่าเครื่องยนต์มันก็เปลี่ยนแปลงไปมากนะเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านๆมา มันเปลี่ยนแปลงไปมากเลยล่ะและผมคิดว่าการเลี้ยวแล้วก็การยึดเกาะของยางเนี่ย ที่เรามีเนี่ยมันดีกว่าในอดีตอยู่พอสมควร แน่นอนว่าความเร็วสูงสุดเมื่อเทียบกับ2ปีที่แล้วเนี่ย โอเคเราทำได้ดีขึ้นเยอะมากเลย แต่ในเรื่องของความเร็วในโค้งเนี่ย ตอนนี้เหมือนเรากำลังจะเดี๋ยวว่าเสียตรงนั้นไป ดังนั้นเราจะต้องมาวิเคราะห์ให้มันดีว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ในตอนนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของ อนาคต เพราะว่าใน Le Mans เนี่ยก็เป็นสนามที่ มีความพิเศษสำหรับผมอยู่แล้ว งานปาร์ตี้คงจะเริ่มตั้งแต่วันพุธหรือมั้งว่างั้นนะฮะควาตาโรบอกว่าเราตอนนี้เรากำลังทดสอบทดลองบางสิ่งบางอย่างจากการที่เราได้ทดสอบรถไปในเฮเรสเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแชสซีใหม่ แต่มันก็อาจจะไม่ได้มีความแตกต่างอะไรกันมากนักแต่เราจะได้เห็นกัน ในส่วนของสวิงอาร์มก็มีการวางแผนไว้ว่าเราอาจจะเอาไปใช้ในการทดสอบที่มูเจโลแล้วก็อาจจะใช้แข่งขันในที่นั่นด้วย นะครับนี่คือสิ่งที่ฟาบิโอ ควาตาโรสื่อสารกันออกมามาที่เด็กถิ่นอีกคนหนึ่งฮะโยฮันซาโก้ครับ นักแข่งหมายเลข5ของทีม Honda LCR นะฮะคันเขียวๆแดงๆนั่นแหละ ซาโก้ก็บอกว่า ในเรื่องของความแตกต่างในส่วนของความเร็วสูงสุดใน Honda เนี่ย มันก็ไม่ใช่สิ่งที่จะมาสร้างความแตกต่างอะไรที่จะไปมีผลกับเวลาต่อรอบ นะครับซาโก้บอกผมคิดว่าเรายังคง เรียกว่า พ่ายแพ้นะครับในเรื่องของ Aerodynamic เนี่ยเมื่อเทียบกับทีมอื่นนะ เหมือนเราจะพัฒนาช้าอยู่ ผมคิดว่าด้วยเหตุนี้เนี่ยมันทำให้เราจะต้องดิ้นรนใน โค้งที่มีความเร็วสูง ถึงแม้ว่าในทางตรงเนี่ยมันอาจจะพอโอเคอยู่ ผมคิดว่ามันเป็นปัญหาที่แท้จริงก็คือคงจะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์นะฮะซาโก้บอก แต่ผมก็ไม่สามารถที่จะไปเปรียบเทียบมันกับรถแข่งที่ผมเคยขับในก่อนหน้านี้กับ Ducati ได้หรอก ผมมาที่นี่ผมก็เรียกว่าคิดว่าพอจะมีความเร็วอยู่บ้าง แต่ในส่วนของเรื่องของแอโร่นะครับ ตรงนี้เนี่ยเมื่อเทียบกับ Ducati เนี่ยโอเคมันก็ชัดเจนละ แม้แต่ Ducati กันเองเนี่ยเมื่อเอามาเทียบกันเนี่ยมันก็ยังมีความแตกต่างกันเลยนะฮะซาโก้บอก หลายๆอย่างเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องชุดเรื่องหมวกกันน็อกอะไรต่างๆ บางครั้งในเรื่องของความเร็วสูงสุดที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันก็มาจากการเบรกนะ หลายๆคนเนี่ยก็คือทำความเร็วสูงสุดได้ดี นั่นก็หมายความว่าเขาอาจจะเป็นคนที่เบรกได้ช้าที่สุด นี่คือสิ่งที่ซาโก้สื่อสารออกมาครับคนต่อไปนะครับเปโดร อาคอสตานะครับ นักแข่งที่ฮอตฮิตติดลมบนเหลือเกินในตอนนี้ 4 สนามผ่านไปก็มีคะแนนสะสมอันดับที่ 4 ฮะ ตอนนี้เปโดรก็บอกว่า Le Mans เนี่ยมันเป็นสนามที่ผมชอบจริงๆ แล้วตอนนี้ผมก็กำลังขี่ให้กับทีมเฟกทีแก๊สแก๊สจากฝรั่งเศส แน่นอนว่าทีมนี้ก็คือ home race ของพวกเขา คือผมเพิ่มให้นะครับเทคทรีเนี่ย หรือว่าเทคทรีแก๊สแก๊สเนี่ยนะฮะจะเป็น ทีมที่มาจากฝรั่งเศสครับ เป็นทีมสัญชาติฝรั่งเศสนั่นเอง เปโดรก็กล่าวต่อนะฮะว่าในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยในทุกครั้งที่ผมมาลงแข่งเนี่ย ผมเร็วนะ แต่ผมก็ล้มตลอดเลย ดังนั้นเราจะมาพยายามทำให้มันเป็นฤดูกาลแรกที่เราจะจบการแข่งขันที่มันดีกว่าเดิมให้ได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนี่ก็คือเป็น home race ครั้งที่ 2 ของผมติดต่อกันแล้ว ก็คือ home race ครั้งแรกก็คือเฮเรสในสนามที่ผ่านมานะครับนั่นเป็น home race ของนักแข่ง แต่รอบนี้เป็น home race ของทางทีมแข่งฮะ เปโดก็บอกว่าผมก็นะครับมีความสุขสุดๆละที่จะได้พบกับแฟนๆทุกคน และก็มีความสุขมากๆที่จะได้ทำงานในสุดสัปดาห์นี้ร่วมกับทีมงานทุกคนของผม อคอซ่าครับก็ผ่านไป 4 สนามนะฮะก็ 3 โพเดียม แล้วก็ตามหลังหัวแถวอยู่แค่ 23 แต้มเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่แฟนๆได้ลุ้นกันเหลือเกิน เจ้าตัวบอกว่า ผมคิดว่า ในทีมเนี่ยไม่มีใครนะที่จะมาคาดหวังว่ามันจะเกิดสิ่งนี้ขึ้นหรอกนะ แต่ก็เป็นเรื่องจริงแหละที่หนทางมันยังคงอีกยาวไกลนัก เราเพิ่งจะอยู่ในช่วงเริ่มต้นเอง และก็เป็นช่วงแรกของการเป็นนักแข่ง MotoGP ของผมด้วย เราก็อาจจะต้องล้มเหลวกันหลายครั้งอยู่เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการเรียนรู้นะครับนี่คือสิ่งที่เปโดรสื่อสารออกมา คนต่อมาครับมาร์ค มาร์เกซนี่ก็ฮอตฮิตติดลมบน พอสมควรเช่นกันนะฮะหลังจากที่ทำผลงานได้อย่างเปรี้ยงปร้างนะครับในเฮเรสสนามที่ผ่านมา มาร์เกซก็บอกว่า เราก็ยังไม่รู้ว่าเราจะไปถึงจุดไหนกันนะในปี 2027 เนี่ย มาร์คก็กล่าวถึงกฎกติกาใหม่นะฮะแน่นอนว่าผมเองก็ได้ไปดูกฎกติกาใหม่แล้วแต่ผมก็ไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรมากนักหรอกเพราะว่าเราก็คงจะต้องโฟกัสไปที่ผลงานในปัจจุบันกันมากกว่าเท่านั้นเอง ข้อจำกัดในเรื่องของเทคนิคเนี่ยมันก็น้อยลงนิดหน่อย และผมคิดว่าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับนักแข่งนะ เพราะว่าหากคุณมีในเรื่องของเทคนิคที่มันน้อยลงบนรถมอเตอร์ไซค์แล้วเนี่ย นักแข่งก็จะสร้างความแตกต่างด้วยตัวเองนี้ได้มากขึ้นนักแข่งก็จะแบบว่ามี ศักยภาพนะครับโชว์ศักยภาพของนักแข่งของตัวเองเนี่ยได้ดีขึ้นด้วย คุณก็นะครับจะมอง เข้าไปเนี่ยครับถึงนักแข่งเนี่ยได้มากยิ่งขึ้นเพราะว่าเขาก็จะได้โชว์ศักยภาพทักษะในการขับ นี่คือสิ่งที่ผมชอบนะ พวกเขาก็จะได้ทำ สิ่งที่มันเรียกว่าเล็กน้อยลงอย่างในฟอร์มูล่าวันในปีที่แล้วเนี่ยก็ได้เห็นใช่ไหมฮะ มาก็พยายามยกตัวอย่างว่าในเทคโนโลยีต่างๆที่เกี่ยวกับรถแข่งในฟอร์มูล่าวันนี่ก็เยอะมากนะครับดังนั้นก็เลยไม่ได้เห็นศักยภาพอันแท้จริงของนักแข่งประมาณนั้นนะฮะ ทีนี้นะครับเมื่อถูกถามถึงนะครับในผลงานของเจ้าตัวในล่าสุดในสเปนที่ฮือฮากันมากกับการได้มีโอกาสไปดวลกับฟรานเชโกบัญญาย่านะครับแม้ว่าท้ายที่สุดแล้วจะแพ้เปโก้ไปแต่ก็มีโพเดียมอันดับที่2เนี่ย เป็นยังไงกันบ้างมาก็ตอบว่าแน่นอนละมันก็เป็นสิ่งที่พิเศษมากๆในจุดที่เรากำลังอยู่แล้วก็กำลังไปถึงในตอนนี้แต่มันก็ชัดเจนว่ามัน ยังไม่ใช่การแข่งขันที่แบบว่าพิเศษที่สุดหรอกนะฮะแต่มันก็ ถือว่าเรามาจากช่วงเวลาที่ยากลำบากในก่อนหน้านั้น เป็นความจริงที่ว่านะครับตอนนี้เนี่ย เรามาจากช่วงเวลาที่ เรา พลาดนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของที่โปรตุเกสหรือว่าในส่วนของที่อเมริกาเนี่ยนะครับตอนนั้นมาก็พลาดล้มกันไปมันก็เป็นเวลานานมากแล้วล่ะที่ผมเนี่ยนะครับจะได้มีโอกาสได้ขึ้นโพเดียมในวันที่สนามมันแห้งๆอย่างเงี้ย แล้วก็ได้ต่อสู้นะครับได้เผชิญหน้ากับผู้ชนะการแข่งขันนั่นก็คือฟรานเชโกบัญญาย่าเนี่ยนะ ผมมีความเร็วที่จะไปถึงจุดนั้น นี่มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกดีมากๆนานแล้วนะที่ผมไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองนี่มีความเร็วมากๆในการแข่งขันในวันอาทิตย์เนี่ย มันก็ถือว่าเป็นก้าวแรก และตอนนี้เราก็จะได้เห็นกัน เราก็จะมีปัญหาในบางสนาม แต่ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะที่ได้ต่อสู้กับ นักแข่ง2คนนั้นก็หมายถึงว่าทั้งเปโก้แล้วก็ทั้งมาตินนะฮะ แล้วก็ปีที่แล้วเนี่ยมันก็ ถือว่าอยู่ในระดับที่ดีมากกับผลงานของทั้งคู่ที่จะได้เป็นคู่แข่งซึ่งกันและกัน มาร์คก็บอกว่าปีที่แล้วมาร์คกับมาตินไม่ใช่มาตินกับเปโก้เขาก็แย่งแชมป์โลกกันอย่างคู่คี่สูสีนะครับทีนี้นะครับเมื่อเกี่ยวกับสนาม Le Mans เราเป็นยังไง มาร์คก็บอกว่าผมก็รู้สึกสบายใจนะมันเป็นสนามที่ดีสำหรับผมนี่แหละผมรู้สึกโอเค Le Mans ในปีที่แล้วผมก็ต่อสู้กับมาติน จนกระทั่ง2รอบสุดท้าย นะครับก็ตามที่เห็นนะครับมาร์คก็วิจัยกรวดไปนะฮะ จากนี้นะครับก็จะมาดูกันว่าปีนี้เนี่ยเราจะเริ่มต้นไปในทิศทางที่ดีได้แค่ไหนกัน ในการทดสอบในเฮเรสที่ผ่านมาก็เป็นไปในเชิงบวกมากๆเลยล่ะและผมก็ได้เรียนรู้ในบางสิ่งกระบวนการปรับตัวมันก็ได้เสร็จสิ้นลงไปแล้วและตอนนี้มันก็อย่างที่เป็นไปละผมก็กำลังหาวิธีการที่จะเร็วขึ้นแล้วก็พยายามที่จะเข้าใกล้ นักแข่ง2คนนี้ให้มากขึ้นหมายถึงเปโก้กับทางมาตินเนี่ยนะ ทีนี้มาถึงคิวของแชมป์โลกของเรานะครับฟรานเชโกบัญญายาว่ายังไงกันบ้างนะฮะหลังจากที่ ระเบิดฟอร์มอันร้อนแรงในเฮเรสนะครับ3สนามก่อนหน้านั้นผ่านไปก็อาจจะมีสะดุดอยู่บ้างนะครับแต่สุดท้ายก็กลับมาเรียกว่าสร้างความแตกต่างจนคะแนนเนี่ยขยับเข้ามาใกล้มาตินแค่17แต้มนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านั้นก็ตามอยู่ถึง40บวกเลยล่ะนะฮะ แชมป์โลกบอกว่า นะครับเกี่ยวกับคนที่เรียกว่าอยากให้เป็นเพื่อนร่วมทีมในระหว่าง มาร์คกับมาตินเนี่ย เป็นไปยังไงเพราะว่า มันมี นักข่าวนะครับที่พูดถึงในเรื่องนี้นะครับบอกว่าเปโก้เนี่ยไม่อยากให้มาร์คไป เป็นเพื่อนร่วมทีมอะไรทำนองนั้นนะครับซึ่งเปโก้ก็สวนกลับเรื่องนี้ว่า ผมเนี่ยได้ตอบคำถามนี้ไปแล้วนะ ในช่วง นี้ผมได้ตอบคำถามนี้แล้วทีนี้ ผมเห็นนะครับในเมื่อวานเนี่ยว่า มันมีทวิตเตอร์นะครับเรื่องราวที่มีนักข่าวจากสเปนเนี่ยตัวผมนะฮะผมก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะฮะ บอกว่าเนี่ยไปพูดว่าผมเนี่ยไม่ต้องการให้มาร์คอยู่ในทีมโรงงาน ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันเลวร้ายจริงๆนะฮะ แต่ผมก็ไม่ได้สนใจหรอก ผมก็ต้องการที่จะเอาชนะพวกเขาทั้งหมดอยู่แล้วและก็จะพยายามที่จะทำให้ดีที่สุดอยู่เสมอ ผมไม่ได้จะโอนเอนไปทางคนใดคนหนึ่งนะผมก็ทำงานได้ดีกับเอเนียและผมก็รู้ว่าพวกเรากำลังทำอะไรกันอยู่ในตอนนี้ แต่ไม่ว่าจะกรณีใดๆก็ตามละ หากทีมจะต้องเปลี่ยนเพื่อนร่วมทีมเนี่ย งานก็จะต้องเริ่มต้นใหม่อีกครั้งแต่ในส่วนของ ความทะเยอทะยานของผมที่จะไปถึงเป้าหมายเนี่ยมันก็ยังคงแข็งแกร่งขึ้นอยู่เหมือนเดิม นะครับหลังจากตอบคำถามนั้นไปเนี่ยนะฮะรู้สึกว่านักข่าว ที่เปโก้อ้างถึงเนี่ยเข้ามาขอโทษเขา นะฮะผมยังไม่ได้ไปตามข่าวนะครับนี่ส่วนตัวของผมนะครับว่าเขาเป็นใครเป็นอะไรมาจากไหนยังไง แต่นะครับก็คือคงจะโดนไปเยอะแล้วฮะเปโก้ก็เลยเรียกว่าต้องของขึ้นไประดับหนึ่งนะฮะต้องมาขอโทษขอโพยกันไป ในช่วงก่อนจะแถลงข่าวกันนะฮะ ทีนี้นะครับเปโก้ก็บอกว่า ในตอนนี้เนี่ยทุกอย่างมันก็โอเคละ ผมเนี่ยสามารถที่จะต่อสู้เพื่อชัยชนะ และก็สามารถที่จะกลับมาได้แล้ว นี่คือสิ่งที่มันเป็นเช่นนี้มาโดยตลอดในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา หรือในช่วงในปีที่แล้วก็ตามในแต่ละสนาม ว่าผมกำลังดิ้นรนในวันศุกร์และจากนั้นก็สามารถที่จะต่อสู้ได้ในการแข่งขันนะฮะ เอาทีนี้มาดูนะครับคู่ปรับปีที่แล้วของเปโก้นะครับแล้วก็ปีนี้ก็ยังคงเป็นคู่แข่งคนสำคัญอีกเช่นเคยฮอเฮมาตินนะครับ มาตินในปีที่แล้วที่ Le Mans ก็นะฮะอยู่บนหัวแถวละความสำเร็จชนะในรอบ sprint แล้วก็ขึ้นโพเดียมในวันอาทิตย์ครับ มาตินก็บอกว่าในส่วนของผมผมก็มีความสุขจริงๆล่ะกับใน จุดที่ผมได้ยืนอยู่ในตรงนี้นะครับกับคะแนนสะสม ขึ้นไปนำนะฮะตั้งแต่สนามแรกยันสนามที่4เนี่ย ซึ่งผมก็คิดว่า ในตรงนี้เนี่ยมันก็ เริ่มต้นได้แล้วก็เติบโตนะครับได้ดีนะครับในส่วนของการอยู่ในส่วนหนึ่งของครอบครัวของ Ducati เนี่ย และแน่ก็แน่นอนนะครับว่าความเป็นไปในตอนนี้ก็คืออยากจะให้มันไปจบที่ทีมโรงงาน ผมก็นะครับฤดูกาลที่แล้วก็ถือว่าเข้าใกล้นะครับมาถึงแต่ก็พลาดไป เป้าหมายของผมก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับก็ยังคงต้องการที่จะไปที่นั่นแล้วก็บรรลุเป้าหมาย แล้วก็มาดูกันนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ผมก็รู้สึกดีนะแน่นอนว่า ในเฮเรสผมอยากขึ้นโพเดียมกับมาร์คแล้วก็เปโก้ละแต่ผมก็ทำไม่ได้ ตอนนั้นผมก็ คิดว่าผม น่าจะชนน่าจะล้มละมันเป็นสิ่งที่สำคัญนะที่เรามีความเร็วนะครับมาร์ตินก็บอกนะครับว่าเหมือนรู้ตัวอยู่แล้วว่าจะพลาดล้มไปหลังจากที่ออกนำเปโก้ไปนะฮะแบบล้อต่อล้อ ทุกสนามที่แข่งขันมาเนี่ยผมก็ไปได้เร็วผมก็มั่นใจจริงๆว่าผมจะทำสิ่งนี้ได้แต่มันก็ขึ้นอยู่กับว่าใน แต่ละสนามเนี่ย ผมเร็วแต่ผมก็จะมีความผ่อนคลายแค่ไหน ในแต่ละสนามที่ ไปแข่งขันกันนะครับอันนี้คือสิ่งที่มาร์ตินสื่อสารกันออกมานะฮะทุกคน ครับย้ำนะฮะในวันนี้นะครับก็จะเป็นการฝึกซ้อมใน2รอบครับ รอบแรกก็จะเป็น FP1 ในช่วงบ่ายๆอันนี้ก็จะเป็นเช็คนะครับเก็บข้อมูลกันดูนะฮะว่าการยึดเกาะเป็นยังไงนะฮะในเรื่องของ ดินฟ้าอากาศเป็นอย่างไรกันบ้างซึ่งก็ค่อนข้างเย็นในตอนนี้ฮะ ส่วนนะครับรอบบ่ายซึ่งเวลาก็จะตรงกับเวลาในบ้านเราประมาณช่วงค่ำๆเนี่ยนะ ก็จะเป็นการ สู้กันใน1ชั่วโมงนะครับเพื่อตัดสินว่า Q2 10 คนนะฮะเข้าไปรอเนี่ยจะเป็นใคร ดังนั้นนักแข่งระดับบิ๊กเนมทั้งหลายที่ผมไล่เลียงมาซึ่งก็คงจะไม่ครบหรอกนะฮะ ก็คงจะต้องฟาดฟันต่อสู้กันเพราะว่าคะแนนสะสมโดยเฉพาะใน7คนแรกเนี่ย มันถือว่าเข้มข้นนะครับคู่คี่สูสีกันมาก ถ้าใครที่เรียกว่าทำพลาดใน Q2 นั่นก็หมายความว่ามีความเสี่ยงสูงฮะที่ การออกสตาร์ท grid start เขาเนี่ย ก็จะมีปัญหา grid start ที่อยู่ในกลุ่มกลางๆลงไปเนี่ยทุกคนได้เห็นแล้วใช่ไหมฮะว่า บางทีก็อาจจะโดนเกี่ยวกันบ้างนะครับบางทีก็อาจจะแบบว่า ไม่ไปเกี่ยวเขาเขาก็มาเกี่ยวเราอย่างเงี้ยมันทำให้สูญเสียโอกาสที่ดีในการที่จะฉกชิงความได้เปรียบแล้วก็ออกมาอยู่ในกลุ่มหัวแถวใช่ไหมแต่ถ้าคุณสตาร์ทได้ดีก็คือประมาณสักในภายใน2 grid แรกนะครับ1-6เนี่ยคุณก็จะทำงานได้ง่ายขึ้น แม้ว่าคุณจะมีความเร็วสูงแค่ไหนก็ตามนะครับมีศักยภาพแค่ไหนก็ตามถ้า grid สตาร์ทมันไม่ดีเนี่ย มันก็แซงกันยากนะฮะทุกวันนี้เพราะว่ารถมันเร็วๆกันทั้งนั้นแหละใช่ไหมกว่าที่คุณจะแซงได้คุณแซงได้ก็จริงครับแต่กว่าจะขึ้นมาบางทีมันก็เหลือรอบการแข่งขันไม่ได้เยอะมากแล้วอย่างเงี้ย หรือนะครับกว่าจะขึ้นมาคุณก็ต้องใช้ยางที่แบบว่าหนักหนาสาหัสกว่าเดิม นั่นก็อาจจะทำให้คุณอยู่ไม่ครบการแข่งขันก็ได้ตามที่เราได้เห็นมาในหลายๆกรณีนะฮะทุกคนนะครับวันนี้ล่ำลากันไปก่อนนะครับไม่แน่ใจว่าอาจจะมีคลิปเนี่ยโผล่มาบ่อยขึ้น บอกทุกคนด้วยเลยครับในสุดสัปดาห์ที่มีการแข่งขันเนี่ยข้อมูลมันจะเยอะ บางทีก็อาจจะต้องมาเจอกันบ่อยขึ้นงานโพสต์งานเขียนก็ฝากไปติดตามนะครับเพราะว่าใน Facebook Fanpage เนี่ยมันจะรวดเร็วทันใจกว่า YouTube มันจะเน้นเรื่องของงานโพสต์เรื่องของภาพของอะไรต่างๆก็จะได้เห็นรายละเอียดตรงนั้นกัน Biker Man คนรัก MotoGP นะครับชื่อเพจของผมนะครับชื่อช่องเดียวกันนี่แหละนะครับก็ฝากไปติดตามไปกดไลค์กดแชร์ไปคุยกันได้เช่นเคยลาไปก่อนนะครับเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีทุกคนครับ